สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะพาไปรับของฟรีนะคะทุกคน เป็นทรงผมแบบนี้เลยนะคะ แจกทั้งหมด 1,000 ชิ้น ได้ให้ทุกคนเข้าแมปนี้มาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แมปไว้ใต้คลิปนี้เลย ทุกคนเห็นแมปแล้วทุกคนอย่าเพิ่งปิดคลิปนะคะ เขาไม่ได้ให้เรามาเก็บหัวใจนะ เมื่อทุกคนเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ ทุกคนกด skip ได้เลย แล้วให้ทุกคนกดคำว่า Time Event นะคะ กดไปได้เลยค่ะ เมื่อกดมาแล้วใช่ไหมคะ ก็จะมีขึ้นแบบนี้เลย คือเราวาร์ปไปอีกเซิร์ฟหนึ่งนะคะ เมื่อทุกคนมาแล้วใช่ไหมคะทุกคน วิธีการได้รับทรงผมก็คือทุกคนต้องอยู่ในแมปให้ครบทั้งหมด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ก็คืออยู่ในแมปเป็นเวลา 1 วัน แค่นี้เองนะคะทุกคน ทุกคนก็จะได้รับของฟรีแล้ว แต่เราแนะนำนะคะ ถ้าทุกคนอยากทำจริงๆ ทุกคนต้องมีโทรศัพท์เครื่องที่ 2 นะคะ หรือเครื่องที่ไม่ได้ใช้แล้วก็มาเปิดค้างเอาไว้นะ แล้วก็ต้องมาคอยชาร์จแบตด้วยนะคะ รู้สึกว่ายุ่งยากอยู่นะคะทุกคน แต่เพื่อความสวยนะคะ ทุกคนสามารถทำได้เลย หรือใครที่มีคอมนะคะ ก็สามารถตั้งทิ้งเอาไว้ได้เลยนะคะ แต่ระวังระเบิดด้วยนะ ก่อนจะไปก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ